ได้กลางอยู่แล้ว
กูได้ carry แล้วไอ้สัตว์ตานี้มึงเจอกูแน่พวก
โอ้ยเฮ้เจอเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ากูได้ offlane เหี้ยเล่น carry อะไรทำยืนฟรีข้างหลังไม่ได้เลยไอ้สัตว์ยืนแหลมตายโง่ตลอดเล่นไอ้เพื่อนรับ damage ให้ฟรีจัด
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน
และแม่งบ่นเพื่อนด้วยนะเพื่อนพลาดช็อตเดียวอะตัวเองแม่งพลาดหลายช็อตจัด
เออแม่งเฮงซวยเนาะ
ด่าแม่งเลย
เออด่าแม่งเลยดิ
ท้าหนึ่งหนึ่งแม่งไม่มาด้วยกูขอสามหนึ่งมันยังไม่มาเลย
เค มึงดุจังวะเพื่อน
yorn offlane ดีกว่า
เหี้ย
ยอน offlane
แล้ว โอ้ ยอน offlane กูถามจริงคือที่มึงแพ้เนี่ยเคยลองกลับมามองตัวเองบ้างไหมว่าตัวเองทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้าอาเลนป่าอีกแล้วกูต้องเล่นอะไรวะเนี่ยอาจจะต้องเล่นตัวแบกอะไรกูว่านะ
ผมเล่นไม่ดีอะแต่ผมไม่ได้โยนอะดูแล้วดูไอสัตว์เดือนที่แล้วยอนไม่ส้มด้วยแล้วดูไอ้สัตว์จับยอนมาไอ้เหี้ยกูบอกเลยไม่ชนะก็ชนะไอ้ลิงอะเดี๋ยวกู
อะไรนะ
ให้ดู
อะไรนะไม่ชนะก็ชนะไม่ชนะก็ชนะอะไรนะ
ถ้าตานี้แพ้นะกูให้กูให้แม่งลบคะแนนกูเลย
แพ้คะแนนมันลดอยู่แล้วเพื่อนคือกูคุยด้วยแล้วแม่งมันไม่คุยกับกูไงกูต้องทำไงวะทุกคนคือมันคุยคนเดียวหรือว่าแล้วมันปิดไมค์กูหรือเปล่าวะหรือมันลืมอะไรหรือเปล่าวะเชี่ยเชี่ยเชี่ยยอนกดลิงสัตว์โคตรสุดเลย
เออเสียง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 คล้ายๆกินงานเลยน่ะ
ใครวะ
โอ้ยสองหนึ่งไอ้สัตว์ลิงจะตายไดมอนด์ที่ไหนเขากด ซี โอ วี ได้วะลิงจะตายลิงกลับไปแล้วไปเอามังกรผมเดินเอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยไอ้เจ้าอัพได้เอ้ยระวังลิงระวังลิงนี่ไงกูพูดปุ๊บมาปั๊บมาดิสัตว์โอ้ยโหต้องใจเย็นละ
เออต้องใจเย็นๆแล้วเว้ยเพื่อน
เนี่ยออกแนวโยนแล้วผมอะ
ไม่โยนไม่โยนโดนลุมไม่น่าไม่เรียกว่าโยนโดนลุมเฮ้ยกูถามจริงเลยนะมึงหยิบยอนมา
ที่ผมไม่น่ายืนตรงนั้นเลย
offlane มึงยังไม่นับว่าโยนอีกเหรอ
ดูหารูปดิตอนเนี้ย
สวัสสวัสสวัสดีครับพี่กิตนาย เอฟซีนะครับ
ใช่เหรอใช่กินงายเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้ยคีร่าเจ็บว่ะ
เฮ้ยลิงหลังวัยรุ่น
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ใช่ใช่ไอ้สัสไอ้เหี้ยเขินมาแล้วกู
<laughs>
ไอ้เหี้ย
You have defeated an enemy.
ปวดตั้งเยอะพอรู้ว่ากูเป็นกิจงายแค่นั้นแหละ
เอ้ยผมตายว่ะ ตายผมไม่ตาย ปิงตายปะสวยสวยสวย
You have defeated an enemy.
เออไม่ตั้งใจเล่นเลย
Enemy ultimate. Slayer has been defeated. Ultimate.
เมดอยู่บนนะคีร่าเจ็บด้วย
โอ้ยเชี่ยเน็ตสุดเกินพี่กิตสุดเกิน ยิงตายแล้ว
สวย
ผมผมรีนะผมรี เราไปยืนบัฟข้างพี่กิตดีกว่า
แข็ง
เฮ้ยมากลางหน่อยครับมากลางหน่อย
อาเลนขิสามัน มันเท่ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยกินงานแบกไว้ตอนนี้
ว้าว้าพระเอกมาพระเอกมาจนได้เอาเบ้าพระเอกยกสองนะเนี่ยยกหนึ่งวะ
An enemy has been defeated. Enemy double kill. Double kill.
โอ้โหเกือบโซโล่เกือบได้ลิงเอ้ยได้ได้ลิงเนี่ยว่ะ เสียกลาง อย่างเงี้ย
บ้านกูร้อนหมดเลย มึงก็ตายไปพักเลยย้อนกูไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ย ลิงอยู่พุ่มล่างลิงอยู่พุ่มล่าง เอ้าเชี่ยหายไปไหนวะ
ลิงแตก
Enemy has been defeated. An ally has
เนี่ยมีแข่งวะเนี่ยคีร่าขี่หัวตายโอ้โหเงินแม่งห่างจัดเหมือนของผมกับเมดมันนะแต่ไวสอง carry ต้องยอมรับว่ะรอ late game น่าจะไว
Your tower has been destroyed.
ตัวลิงมา ลิงแตก
An enemy has been defeated.
มันตีกันหมดแล้วเกี่ยวทันปะ คีร่า พอแล้วพอแล้ว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โหวิกฤตวิกฤตมาเล่นงี้แล้วใครเขาเล่นออกอ่ะโหใจเต้นนั่นนะพี่
เออ
เฮ้ย
มันจะตื่นเต้นกันทำไมวะ
ก็ดูก็ดูผมเจอไอดอลนะโหใครเล่นออกพี่มือไม้สั่นแล้ว
ก็อย่าตื่นเต้นเด็
ติดตาม
เดี๋ยวจะแพ้หรอกเล่นไม่ออก
ผมติดตามมาสิบปีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดน เฮ้ยยกสอง
โอ้ยยกสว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 ย
ของ
ก่อนก่อนก่อนวัยรุ่นวัยรุ่น
สวยสวยสวยโอ้ยยกสวยจัด ผมติดตามกินงานมาสิบปีอ่ะ
อยู่เพิ่งนะผมถอยนะผมถอยนะผมรี ลิงลิงอยู่บนนะ ได้ได้อยู่อยู่ผมนะโอ้โห An ally ไม่รอด defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
มันทอดเจ็บนะ
ลิงล่าง
ไปลิงเจ็บ ลิงตาย ผมรีนะผมรีผมรีแล้วเดี๋ยวผมไปเคลียร์บนต่อ เฮ้ยสวยจัดสวยจัดไปโอตัวเดียวผม
An ally has
เฮ้ยน่าไม่ตายหรอก
defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ยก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 
Onslaught.
เปรี้ยวแก๊สเนี่ยน้อง
สวยพี่รอซื้อรอซื้อ
สวยครับสวยครับสวยสวยสวย
เออรอซื้อเฮ้ยมันอยู่พวกนี้เว้ยเฮ้ยยิงแม่งดิ เฮ้ยขี่ล่ามา
เฮ้ย
เฮ้ยมันวืดมันวืด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ปั๊ม
เฮ้ยนัดเดียวเออ
สวย
ขี่ล่าเมียนติเว้ย
ไอเลยพี่กินเลย
เฮ้ยกูของเว้ย
เฮ้ยลิงเกิดลิงเกิด
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งจริงเอาแม่งจริง อย่ากลับไปเอาก๊อตไปเฮ้ยมันกดกันป้าแล้วว่ะมันโลกว่ะ
บ้านก่อนกับบ้านก่อนเอาของนี้พี่
ไอ้ก๊อตก๊อตก๊อตมาก๊อตมาก๊อตมาก๊อต
ชี้หัวแก้แก
เฮ้ยเอาตามมาดิตามมาดิตามมาดิเอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
ได้พี่ พี่พี่
お前はもう死んでいる。
ดูเลือดผมไหมได้อยู่
มันมุดมันมุดมันมุด
ป้องกลางป้องกลาง
ยิงไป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 ยิงเข้าไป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  เออยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออ
ลิงเกิดนะลิงเกิดนะ
เฮ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอ้าเหี้ยไม่ตายอ้าวสวย
โอ้โห
เฮ้ยฆ่าก่อนดิไปรุ่นเฮ้ย
สวย
โอ้โหพี่กินไง I love you so much โอ้โหผม
สมมัติเลยเหรอ
โอ้กินงานโคตรแบกอ่ะ
อยากรู้ว่า meta ไหนเขาเอาเอา yorn มา off เนี่ยฝากถามพี่ doyser หน่อย
เออไปถามให้
I love you so much พี่ไอดอลโอ้โห
The world belongs to black magic and me.
พี่ doyser ผมรักพี่ doyser รักผมผมรักพี่ด้วย I love you ไปแล้วพี่เจอกัน
Bye.
เออมันน่าจะ เอฟ ซี จริงแหละมันยังใช้ชื่อสแตนของไอ้นี่เลย <laughs> กูละหัวจะปวดกับ ซี โอ วี จริงๆ